นี้อยู่ที่ร่อง ที่จะทำปุ๋ยหมักนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้นะครับที่ให้เอา กิ่งไม้เล็กๆใบไม้นะครับ มาใส่นะครับ คือด้านล่างก็จะเป็นไม้ ฟืนนะครับ ท่อนใหญ่นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ไม้ตันฟืนท่อนใหญ่ก็อยู่ด้านล่างนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็นกิ่งไม้วัชพืชต่างๆนะครับ นี่นะครับ เอามาลงกิ่งเล็กๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ จะเอามา ทิ้งไว้บนฟางนะครับ เป็นเศษกิ่งไม้ที่ไม่ได้ใช้นะครับ ก็ยังไม่เต็มนะครับ ยังเหลืออีกนะครับ ทั้งฟางแล้วเดี๋ยวจะดึงน้ำใส่นะครับ ส่วนด้านนอกก็คือด้านนอกด้านหน้าถนนนะครับ ก็จะเป็นแนวมะขามนะครับ นี่นะครับทำปุ๋ยหมักเขาไว้นะครับ เดี๋ยวตรงไหนที่ไม่มีงอกมาก็จะปลูกเพิ่มนะครับ